สวัสดีครับ วันนี้อยากจะนำเสนอพรีวิวหลักสูตร เทคนิคการวางแผนสู่เป้าหมาย Planning for Target ครับ การบริหารผลการปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นที่เป้าหมาย ตามด้วยแผนงานที่สอดคล้องและลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับ งั้นการที่เราสามารถที่จะ วางแผนงาน บริหารแผนงานก็คือบริหารเวลาจัดลำดับความสำคัญของงาน ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมก็จะทำให้ ผลการปฏิบัติงานนั้นออกมาได้ดีครับ หลักสูตรนี้ครอบคลุมเรื่องของอาองค์ประกอบที่สำคัญของการวางแผนการ จัดการงานนะครับงั้นการวางแผนก็ต้องมาอยู่ที่ว่าความหมายของเป้าหมายแต่ละแบบเป็นอย่างไรนะครับหากเราเข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางด้านเรื่องของ จุดประสงค์เป้าหมายทางด้านเรื่องของหน่วยวัดความสำเร็จหรือเป้าเป้าหมายในเรื่องของวิชั่นความฝันที่เราอยากจะสำเร็จนะครับก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นเป้าหมายของการทำงานหลังจากนั้นแล้วอะไรล่ะครับที่มีความสำคัญต่อเนื่องคือแผนงานที่ชัดเจนครับงั้นหลักการวางแผนงานที่ชัดเจน เพื่อจะทำให้การทำงานของเรานั้นเกิดบรรลุความสำเร็จครับ การวางแผนการทำงานนะครับก็จะมีกระบวนการวางแผนการทำงานอย่างมีประสิทธิผล ทำให้เรารู้ว่าควรเริ่มต้นอย่างไร และระหว่างการทำงานตามแผนงานนั้นเราจะต้องดำเนินการอย่างไร เพราะการวางแผนงานทำงานนั้นก็จะทำให้เราทำงานเป็นเชิงกลยุทธ์ครับกลยุทธ์หมายความว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนงาน ให้สอดคล้องกับเป้าหมายกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ หากเราเข้าใจคุณลักษณะเหล่านี้ก็จะทำให้ เราทำงานตามแผนงานและบรรลุเป้าหมายได้ครับ งั้นแผนงานที่ดีก็คือแผนงานที่มีความชัดเจน สอดคล้องกับเป้าหมายและมีความยืดหยุ่นในกระบวนการ พร้อมปรับเปลี่ยน จัดลำดับความสำคัญได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เราเจองานแทรกครับเราไม่ได้มองว่าเป็นงานแทรกเรามองว่าเป็นงานที่อาจจะยังอยู่นอกแผนก็นำงานนั้นเข้ามาอยู่ในแผนครับหากงานนั้นมีความสำคัญก็จะทำให้เราสามารถวางแผนการทำงานได้อย่างต่อเนื่องและปรับปรุงแผน ต่อเนื่องครับเป็น พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นเป้าหมายต่อไปครับ การวางแผนสู่เป้าหมาย Planning for Target ก็จะเป็นกระบวนการเป็นเทคนิคหนึ่งครับที่ผู้เรียนจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ทุกคนมุ่งไปที่เป้าหมายอยู่แล้วคำถามคือ ท่านมีแผนงานที่ดี แผนงานของท่านเป็นกลยุทธ์หรือยัง ลองมาพัฒนา Planning for Target กันครับ ขอบคุณมากครับ